ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Infection inc นะครับ เกมนี้เป็นเกมไทคูนนะ ไม่ใช่ ใช่เกม วิธีการเล่นก็ แล้วก็ สร้างเนี่ย แล้วก็ต้อง สร้างซอมบี้นะครับ เราต้องกดคลิกแบบนี้ และตัวมันก็จะออกมา นี่เราก็ได้ซอมบี้มาแล้ว อีกคน นี่เราต้องไปช่วย เราต้องไปช่วย เราต้องไปช่วยซอมบี้ เราต้องฆ่าคน นี่ทุกคนอันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย คืออะไรอ่ะทุกคน เฮ้ย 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 คืออะไรอ่ะ เฮ้ย คน คืออะไรอ่ะ ไหนลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่ นี่คนดูกันว่ามันจะยาวได้กี่เมตร อย่างยาวเลย อันนี้ ปืนยิง ไปแล้วจ้า เดี๋ยวตำรวจยิง นี่ทุกคนดูดูดูนี่ต้องแบบนี้ คนทหารจะยิงเราไปก็จ้า ฮ่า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  เฮ้ยไอตรงนี้คืออะไรคน คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย คืออะไรครับเนี่ย นี่ก็น่าจะเป็นซื้อปืน อันนี้ เราเฮ้ย เฮ้ย คืออะไรอ่ะ เฮ้ยสามารถอัพได้ โอ้ my god โอ้ แล้วนะครับก็ไม่มีโรบัค เดี๋ยวเราอันนี้ใส่ไปก่อนนะครับ เฮ้ย โดนซอมบี้ฆ่าตาย คนมันดูเงินตรงไหนเนี่ย อันนี้ก็เป็นที่เติมเงินเนาะ นี่เราได้ซอมบี้มาแล้ว Click on and NPC the star with นี่คลิก เราต้องคลิกที่ NPC นะครับ แล้วรอหลอดไอ้ตรงนี้ให้มันถึงสุด และไอ้นี่มันก็จะตาย แล้วเราก็จะได้เงินมาอัพพวกนี้ เดี๋ยวเราจะไปฆ่าคนกัน เราจะไปบ้านเพื่อน ไปฆ่าเพื่อน ดูดิคน มีดมีเลือดด้วย อีกคนเพื่อนยิง ยิงตอบโต้ ยิงตอบโต้ ใช้มีดดีกว่า มีดยังง่ายกว่าอีก เฮ้ย คน นี่คน นี่เราจะฆ่าเพื่อน ทุกคนเราจะฆ่าเพื่อน ในตรงสีเขียวอย่าเข้าไปนะทุกคนมันตาย ในตรงสีแดงด้วยเนี่ย นี่คือซอมบี้เพื่อน ต้องฆ่าซอมบี้เพื่อนเฮ้ยมันจะไฟเหรอ จะไฟเหรอจะไฟเหรอ เอาจะเอาเหรอฮะ มาดิครับมาแคป ไปครับมาดิครับ มาวัดกันว่าใครจะตายก่อน เหลี่ยมเราเหลี่ยมเราเหลี่ยม เหลี่ยมเหลี่ยม คน ขนาดเราเหลี่ยมเรายังตายเลย เฮือตาย ถ้าไปฆ่าฝั่งนู้นแล้วเราจะได้เงินด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เราฆ่าไม่ได้ ไม่ได้เลย ไปดูดคนอื่นต่อ ตายกำลังจะตาย ฮิฮิ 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 ฮิ ตาย ตาย อันนี้ก็จะเป็นที่ซื้อนะครับใคร มีเงินก็ซื้อเลย โจรครับพี่น้อง นี่เราก็ซื้อได้แล้ว ไอ้ซอมบี้มันก็จะออกมา เป็นบริวารของเรา
เฮ้ย ไปเล่นปะเราอะ โอเคไปละ
แล้วพอเราได้ power มาครบแล้วเราก็จะต้องเอามาอัพพวกนี้ อันนี้มันเป็นแนว simulator นะ มันเขียนไว้อยู่แล้ว นี่คนเราได้แล้ว เราได้ด็อกเตอร์มาแล้วเราก็จะ ทำการหักเงินเดือน หักเงินเดือน หักเงินเดือน เราก็ต้องเอาปืนยิงนะ นี่ปืนยิง ปืนยิงไม่ตาย มีดฟันไม่ตาย แต่อันนี้ ตาย เรียบร้อย เสียงเคี้ยวนี่อร่อยเลย ข้าจะยึดครองโลกให้ได้ นี่ทุกคนถ้าใครรู้ช่วยบอกด้วยนะ ว่ามันดูเงินยังไง นี่แล้วเราก็ได้มาแล้วอะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย มีเสียงลิจี้ลิจี้ลิจี้ด้วยทุกคนได้ยินไหมเมื่อกี้ นี่เนาะเราก็จะทำการเก็บเงินต่อ นี่เจ้าตำรวจ เกมาทำให้นั่นฉันมันไอ้นั่น เกมาทำให้เงินของฉันมันเสียหาย จะต้องตาย เราก็ได้ซอมบี้อีกอันแล้ว ทุกคน ข้างในก็ไม่มีอะไรว่างเปล่า เจ้าซอมบี้ จงไปหาเงินให้ข้าซะ ทุกคนดูดิยังได้แค่นี้อยู่เลย เราก็จะอัพตรงนี้ ไม่ได้ เงินไม่พอ มีคน เฮ้ยทุกคน ไม่มีกางเกง เฮ้ยทุกคนเราเจอศัตรู ตายตายเลยตาย ตาย เก บังอาจ อย่ามายุ่งกับของกู ตายตาย ตายตายตาย ตายยังวะ เฮ้ยทุกคนมันไม่ตายเป็นไปได้ครับ ฟันไปทั้งหลายแผล มีคนมาหนี อีไม่ตาย ฆ่า อย่างเดียว ตายยังวะ เฮ้ย ทุกคนใกล้ตายแล้วแทงไปตั้ง ประมาณ20แผล ทุกคนมาจุกเก่ง เฮ้ยคนมาจุก เฮ้ยทุกคนมันหาย เฮ้ย เฮ้ยทุกคน มีคนฟันมันไม่ได้เลย คนมันหนี รีโหลด คนมันหนี นี่ทุกคนมันหนี เราต้องไม่ให้มันรอด ไปฆ่ามัน ข้าจะไปฆ่ามัน มึงอาจมาบ้านข้า ตายซะ โอเค บังอาจนะ ปัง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  ปังปัง ปังปังปัง ทุกคนใกล้ถึงตัวแล้วใกล้ถึงแล้วทุกคน ทุกคนถึงแล้ว เราจะฆ่ามัน ใช้ปืนยิงเลย ทุกคนมันจุก เราจะตามฆ่าล้างโคตรมัน น้องตาย ตอนนี้ผมกำลังตามไล่ล่าอยู่ครับ เฮ้ยทุกคนมันหนีไปได้ อยู่นั่นไง ใครเห็นเป้าหมายมาแล้ว ข้าเห็นเป้าหมายไหม มีฟัน ไล่แทงคนอื่น ไล่ฆ่าอะไรฆ่า ตามมาโค่น เฮ้ยทุกคน เออ ตาย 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 เฮ้ยทุกคน สวย สวย ขโมยชุดด้วย ขโมยชุด เฮ้ยทุกคนได้ชุดแล้วหนีหนี ไปแล้วจ้า คนเราต้องไอ้นี่มันด้วย แทง ไอ้นี่มัน ไอ้ทุกคนมันจะเอา มันจะเอา มาดิครับ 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 ให้รู้รอดกันไปเลย มา มาให้รู้รอด มาเถอะ มาเถอะ อย่าหนีดิ โอ้ ไก่ ไก่อ่อนเอ้ย อย่าหนี อย่าหนี มา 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 มาดิ โอ้ย ปัง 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 มาดิครับ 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 อย่าหนี อย่าหนี โอ้โห โอ้โห เฮือ ตาย เฮือ ตาย นี่ ชุดใหม่ ชุดใหม่อะ นี่ทุกคนเงินหมด เงินหมด เงินหมดตัวแล้ว ทุกคน โคมไฟลอยได้ เป็นไปได้ครับทุกคน โคมไฟลอยได้ ถ้าใครอยากเล่นนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเลย ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย